สวัสดีครับ ผมบอสนะครับ จากร้านวิมลท่าแพเชียงใหม่นะครับ วันนี้เราจะมารีวิว Seiko 5 Sports SKX Series นะครับ ก็จัดว่าเป็นหนึ่งในตำนานเนาะที่เอามากลับทำใหม่ หรือว่าเอามาผสมผสานในระหว่างรุ่นดั้งเดิมเนี่ยที่อยู่ในตระกูล SNZH นะครับ เอามาผสมผสานกับในรูปแบบ SKX นะครับ ซึ่ง SKX คืออะไร SKX ก็คือจากรุ่นดั้งเดิมของเขาเลยนะครับ ก็มาในตระกูลพวก SKX 009 อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มาถึงในปัจจุบันเนี้ยตัวเนี้ยนะครับก็มาในรูปแบบที่เป็น SKX ปรับโฉมนะครับ แต่หน้าตาเนี่ยยังคงไว้อยู่ในตระกูล SNZH53 นะครับ นี่คือเรือนนี้ คือเรือนนี้ดั้งเดิมเขาเนี่ยเม็ดมะยมจะอยู่ในตำแหน่ง 3 นาฬิกา แต่พอมาในตระกูล SKX เนี่ยเขาจะย้ายมาอยู่ในตำแหน่ง 4 นาฬิกา ซึ่งในลักษณะนี้แล้วก็รวมถึง case size ตัวเรือนทั้งหมดที่เราเห็นตรงนี้เนี่ย มันก็ยังคงไว้เหมือนเดิมแบบเดิม ไม่ว่าจะเป็นชุดกลไก case size ต่างๆเนี่ยจะอยู่ในเหมือนเดิมคือ SKX Series เลยนะครับก็สเปคเขาก็จะเป็นตามนี้ สิ่งหนึ่งที่ทำให้เรือนนี้มันดูน่าสนใจนะครับ ก็คือเขา ไม่เปลี่ยนนะครับ คือแทบจะไม่ค่อยเปลี่ยนอะไรเลยนะครับ ยกเว้นที่มันจำเป็นต้องเปลี่ยนจริงๆ อย่างเช่น อย่างแรกเลยที่เราเห็นเนาะ การมองหน้าปัดมีความเงา มีความแบบ สะท้อนแสงจัดๆ ตัวขอบ bezel มีความแวววาวมัน ก็อันนี้แหละคือตระกูลที่ก่อนหน้านี้ที่ทางแบรนด์เนี่ยเคยทำมาก่อนแล้วก็คือในรุ่น SNZH53 นะครับ ซึ่งเรือนนี้มันจะมีnickname เราจะเรียกว่า 55 Fathoms ก็ 50 Fathoms มันก็มาจากนาฬิกาแบบน่าจะเป็นนาฬิกาดำน้ำแบบรุ่นแรกๆของนาฬิกาดำน้ำของโลกเลยนะ ก็คือแบรนด์บองแปงนะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในคอลเลคชันที่น่าจะว่าแบบอย่างที่บอกเก่าแก่มากๆแล้วนะครับ ทางแบรนด์ก็คล้ายๆแบบว่าไม่ใช่ทางแบรนด์สิต้องบอกว่าเป็นคนใส่ของเรานี่แหละไปเรียกมันมานะครับว่ามันเป็น 50 แล้วก็เติม Five Sport เข้าไปก็เป็น 55 Fathoms นั่นเองนะครับ ซึ่งเอาจริงๆมาในรูปแบบนี้เนี่ยภาพลักษณ์หรือว่าการ Copy Design หรือว่าความเหมือนอะไรอย่างเงี้ยเราก็อาจจะเรียกไม่ได้เต็มปากเต็มคำว่ามันเป็นเหมือนของเขาจริงๆนะครับ ซึ่งในหลายแบรนด์ก็จะมีจุดนี้แหละที่มันทำให้มันแบบเรานึกถึงอะไรเงี้ยเราก็จะมีเรียก nickname กันต่างกันออกไปนะครับ ซึ่งอันเนี้ยจะเป็น แบบคนใส่มาตั้งกันเองนะครับ อันนี้ก็จะมาแบบเดิมเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวกระจกนะครับที่ทำออกมาเป็น hardlex แล้วก็จะมีความนูนนะครับ มีความแบบเหมือนมีเลนส์ขยายอยู่นะครับ แล้วก็ตัวขอบเนี่ยก็จะมีความเงาเงานะครับ ตัวนี้จะไม่ใช่เซรามิกนะ เป็นเหมือนแบบเป็นกระจกทับมาอีกชั้นหนึ่งนะครับทำให้ตัวขอบเนี่ยมันดูแบบ เฉิดฉายอะดูความเงาวิ้งเล่นแสงสุดๆนะครับ แล้วตัวขอบ bezel เนี่ยมันจะมีลักษณะ ออกมาแบบเป็นหยาบๆนะครับ ซึ่งขอบเนี่ยมันจะเข้ากับในส่วนตัวหลักชั่วโมงนะครับ หลักชั่วโมงของรุ่นนี้เนี่ยจะมีลักษณะเป็นแบบเหลี่ยมๆแล้วก็จะมีขนาดใหญ่นะครับ lume ต่างๆ ถ้าเกิดเพื่อนๆเห็นตรงนี้นะครับ มันก็จะออกแบบ แนวไม่ค่อยชัดนะ lume มันจะมีอยู่ปลายด้านล่างแค่นั้นเองนะครับ ส่วนเข็มชั่วโมงเข็มนาทีเนี่ยจะมีลักษณะค่อนข้างที่จะใหญ่แล้วก็โดดเด่น สิ่งที่ทำให้เรือนนี้ผมรู้สึกว่าผมชอบนะก็คือการทำช่องวันที่ของเขานะครับ การบอกวันที่แล้วก็จะมีการตีขอบให้นะครับ ซึ่งลักษณะการตีขอบก็จะเป็นพวกแบบนาฬิกาเก่าๆแนววินเทจต่างๆเงี้ยส่วนใหญ่จะเห็น ขอบหน้าต่างแบบนี้กันนะครับ ส่วนเข็มวินาทีอันนี้ก็ถูกใจนะครับ มีความเรียวบางนะครับ แล้วก็จะมีมาตำแหน่งปลายเนี่ยก็จะเป็นปลายแหลมแบบเฟี้ยวเลยนะครับ ส่วนหัวลูกศรเนี่ยก็จะอยู่ประมาณแบบ ค่อนมาถึงกลางๆเข็มนิดหนึ่งนะครับ ส่วนตาโลโก้นะครับ แล้วก็ใน Collection 5 Sport ก็ยังคงไว้เหมือนลักษณะของตัวรุ่นใหม่ๆนะครับ คำว่า Automatic ก็เป็นแบบเอียงเหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมในที่นี้คือเหมือนใน SKX เดิมๆที่ทำออกมาใหม่ๆ หลังๆมาเนี่ยจะเหมือนกันหมดนะครับ ส่วนหลักชั่วโมง ส่วนขีดเนี่ยก็ยังคงไว้ดั้งเดิมเลยก็คือในตระกูล SNZH นั่นเองนะครับ ก็สรุปก็คือเรือนเนี้ย ถ้าให้พูดนะ ก็เป็นการผสมผสานนะครับ ระหว่างรุ่นเก่ากับรุ่นใหม่นะครับ โดยดึงตัวเรือน case size เนี่ยเอามาจาก SKX แล้วก็ส่วนดึงหน้าตาเนี่ยมาจากรุ่น Fifty-Five Fathoms นะครับ ซึ่งอันเนี้ยเป็นอะไรที่ผมว่าสวยมากนะครับ เรือนนี้จะมาทั้งหมด 2 สีก่อนนะครับ ผมไม่มั่นใจว่าจะมีตามมาอีกไหม แต่ก็ ค่อนข้างที่จะชัวร์ว่ายังไงมันก็ต้องมีแหละนะครับ อย่างเรือนแบบสีทองล้วนอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ Fifty-Five Fathoms เลยนะครับ ในอดีตนะ ตอนนี้จะมีทั้งหมด 2 สีก่อนก็คือ srpk97 น้ำเงินนะครับ แล้วก็ srpk99 เป็นดำทองนะครับ แต่สีเดียวนะครับที่ผมรู้สึกว่าทำให้นึกถึงอดีตที่สุดก็คือสีน้ำเงินนะครับ เป็นหนึ่งในรุ่นที่ผมว่าน่าจะยอดฮิตมากๆนะครับ ถัดลงมาตัวสายนะครับ ตัวสายเนี่ยถ้าใครเคยเล่นในตัวเก่าเนี่ยก็ยังจะมีลักษณะเหมือนเดิม ถ้าเรายังจำได้ในตระกูล SKX ที่ผ่านมาเนี่ยตระกูล Five Sport ที่ขอบหมุนได้เนี่ยสายของเขาเนี่ยมันจะมีลักษณะเป็นแบบด้านหมดเลย มันจะไม่มีการเล่นเงาในส่วนของตัวข้อกลางตรงนี้เลยนะครับ ซึ่งเรือนนี้จะเป็นพิเศษนะครับ ก็คือเป็นสายเดียวกับลักษณะแบบเดิมเลยกับ SNZH เลย ก็คล้ายๆคือสายเนี่ยลักษณะมาดึงมาหมดเลย ไม่ได้มาปรับเปลี่ยนอะไรเขาเลยนะครับ ส่วนบานพับแน่นอนแหละนะครับ เป็นนาฬิกาดำน้ำเนาะ บานพับก็จะเป็นแบบ double lock นะครับ ถามว่าดำน้ำไหม มันก็ไม่เชิงดำน้ำนะ เรือนนี้มันจะออกแนวแบบสปอร์ตก้ำกึ่งวินเทจนะครับ ใครที่ต้องการรูปร่างหน้าตาแบบแนวสปอร์ต แต่ก็ไม่ได้ต้องการความแบบเฮ้ยจะสปอร์ตจัดๆ อยากได้ความแบบมีความวินเทจนิดนึงและโชว์นิดนึงเนี่ย เรือนนี้น่าสนใจมากๆนะครับ ก็อย่างที่บอกเนาะมันไม่ได้สปอร์ตจัดอะเวลาเราดูในที่มืดเนี่ย lume ต่างๆเนี่ยมันก็จะไม่ชัดเท่าตัว Five Sport ปกตินะครับ แต่ผมรู้สึกชอบนะผมชอบลักษณะขีดเข็มต่างๆเนี่ยมันมีความใหญ่มันมีความดูแบบเฮ้ยมีเหลี่ยมเป็นมุมมีความคมนะตัดกับตัว Five Sport แบบรุ่นแบบรุ่นล่าสุดอะที่แบบตัวเรือนก็จะมีการขัดแบบ ออกแนวเงาๆนิดนึงนะผมว่าผสมผสานได้ค่อนข้างที่จะ perfect มากนะครับ ผมขึ้นข้อให้ดูเรือนนี้ผมตัดสายออก3ข้อแล้วก็เลื่อนตัวบานพับเนี่ยมาอยู่ในตำแหน่ง แรกนะครับก็อันนี้ของผมนะบนข้อมือ 6.3 นิ้วนะครับ โหแบบสวยจัดนะสวยจัดจริงๆ นะครับป้ายก็ถือว่าดีนะ 17,000 บาทนะครับ แต่ก็ต้องยอมเนาะราคามันก็ค่อนข้างที่จะมีการปรับมาเยอะเหมือนกันถ้าเกิดเราเอาไปเทียบกับตัว Five Sport เดิมเนี่ยพวกในตระกูลฮักตระกูลเขียวทองตระกูลเป๊ปซี่ที่เป็น Five Sport เนาะพอมันเป็นเรือนนี้ปุ๊บเนี่ยราคาของเขาเนี่ยโดดค่อนข้างเยอะนะก็อันนี้จริงๆอ่ะมันอาจจะไม่โดดก็ได้ถ้าเกิดมันเกิดขึ้นในก่อนหน้านี้สัก 3-4 ปีก่อนหน้านี้ราคามันก็อาจจะอยู่ประมาณ 13,000 14,000 ได้แต่พอมันในปีนี้ 2024 เนี่ยอะไรหลายๆอย่างเนี่ยไม่ว่าจะเป็น เรื่องของตลาดนาฬิการวมถึงค่าเงินหรือว่าสถานการณ์ทั่วโลกตอนนี้หลายๆแบรนด์เนาะโดยเฉพาะแบรนด์สวิสอย่างเงี้ยแล้วก็แบรนด์ญี่ปุ่นบางแบรนด์ก็เริ่มการปรับราคาให้เขาให้แบบสูงขึ้นนิดนึงนะครับปรับป้ายเพิ่มขึ้นนะครับเพื่อที่จะขายได้แล้วก็อยู่รอดได้ในช่วงนี้เนาะ ซึ่งก็ต้องยอมรับเลยว่ามันก็เป็นกลไกตลาดของเรื่องราคานะ ก็สิ่งนี้มันจะเกิดขึ้นไม่บ่อยนะครับประมาณแบบ 2-3 ปีทีนึงนี่คือเยอะสุดหรืออาจจะเป็นแบบ 4-5 ปีทีนึงนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นแบรนด์สวิสเนี่ยเราจะเห็นได้ปีนึงบางทีเขาปรับกันทุกปีเลยนะครับป้ายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้สถานการณ์ในการปรับราคานะครับ สวยนะ สวยแบบมากๆแล้วก็เรือนนี้นะครับตัวเรือนเนี่ยมันเป็น SKX ซึ่งแน่นอนแหละ ก็อดไม่ได้ที่จะเอามาหยิบกับสายเส้นนี้นะครับเรือนนี้ กลับมาใส่กับสาย Jubilee ของตระกูล SKX ก็คืออยู่ในตระกูลแบบ GMT นะซึ่งใส่ได้กันพอดีเป๊ะ อันเนี้ยก็จัดว่าเป็นหนึ่งในผมว่าใครที่ไม่ต้องการสปอร์ตมากมายเนี่ยสายเรือนนี้คือกับสายเส้นนี้คือแบบโอ้โหแบบ โคตรวิ้งเลยนะครับ โหแบบเด็ดจัดมากนะครับอันนี้ก็จะเป็นเรือนี้กับตัวสาย Jubilee นะครับใครชอบอะไรยังไงลองคอมเมนต์แบบบอกกันได้นะว่าเอ้ยคิดเห็นยังไงกับรุ่นใหม่นี้นะครับซึ่งอันเนี้ยคือที่เพื่อนๆเห็นคลิปนี้ก็คือวันนี้แหละผมได้รับของเลยแล้วผมก็ได้รีบเอามาทำให้เพื่อนๆเลยนะครับ ใครที่สนใจเรือนนี้ในรูปแบบไหนก็ลองดูรายละเอียดใต้คลิปนะครับผมทิ้งไว้ให้หมดละนะครับ ก็วันนี้นะครับผมบอสนะครับจาก channel Wimol Tapae ก็ฝากเจ้าตัว srpk97 กับ 99 ไว้ทั้ง2สีนะครับแต่ถ้าเกิดให้สรุปที่สุดของสีเนี่ยผมแนะนำให้เลือกน้ำเงินนะครับเด่นมากน้ำเงินนี่เด่นมากนะครับก็ฝากไว้เท่านี้ครับผมแล้วเราเจอกันคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ